พี่น้อง
อ่ะ
ทีมงานเต่าแตกเลยดึงเหือมาเนี่ย มีจักแต่ว่าประหยัดน้ำมัน มันจะเกินนะนะ อยากอาบน้ำแห้งก็เลยลงโทษซะ ให้ดึงเหือขึ้นแกง แกงหัดเซียว
มาหน่อย แม่เนี่ย
บรรยากาศสามโมงแรงเอ้ยพี่น้อง
เฮ้ยฮอนตอนนั้นพูดเฮ้ยฮอนตอนนั้น เชี่ยคน เป็นไร เอาทำนี่เดี๋ยว
แกงหัดเซียว
ทำโอ้ย ทำเจ๊
เบิ่งเหือไม่แค่ไหลมาเขาลุงหนิงว่าควัดเอานี่ เจ็ดเมตร จักเมตรก็เหือฮันเหือเขาลุงหนิงฮะ หกเมตรเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรเนาะ เอาเหือเขาลุงหนิงควัดฮะ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง บ้านแกงฟักคำ เมืองหินบูนพี่น้องเบิ่ง
เอาเลย
ตาลีสงกรานต์อยู่บ่
เหี้ยนี่ไงล่ะ
แกงทั้งนั้น โอ้ยสะอ่อนหินทรายเนาะ เทพื้นเด้ อ้าวสุขึ้นแม่ ดึงให้มันขึ้นผู้ใด ประหยัดน้ำมัน
ไอ้ฮอตนี่ เรื่องเหนื่อย อ๋อเซ็กซี่
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาฝากทักทายทั้งในและต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจนะ วิวบรรยากาศบ้านเฮานี่ งามบ่พี่น้อง กล้องบอกซัก กล้องบ่งามเนาะ
ไม่ใช่มัน มา
พุ่นไปอาบดอนพุ่นบ่ อันน่ะบ่แม่นเฮือนั่นเด้บ่เราควัดเอาเฮือไม่แค่นั่นบ่ฝากทักทายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปมื้อนี้เฮาไปอันห้างเฮลไก่มาเนาะห้างเฮลไก่ห้างเฮลโตดใส่แมงคุดจี้โอ้โหปีนลังกาให้เบิ่งหน่อยดูเอามาเหือออกสุกเอาเข้าไหมเหือเอาเข้านี่ล่ะเข้านี่อาบน้ำอ้าวอาบน้ำแล้วแม่
ตายบ่ดิหน้าวันนี้เอ๊ะ
ไหลแห้งนะพี่น้อง
ลื่นไป
โคตรไหลเลยอืมทีมงานเต่าแตกพูดนะเรื่องลอยน้ำบ่ต้องห่วงรุ่นนี้สายน้ำหินบูนข้ามจุดกลับไปกลับมาเลยพี่น้องโอ้ยบรรยากาศบ้านเฮาสามโมงแรงมามาอาบน้ำบ้านเฮาเด้อแต่ว่ามื้อนี้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเอาภาพบรรยากาศบ้านเฮามาให้เบิ่งซื่อๆเนาะใครอยากอาบน้ำอาบในกินฮอดบ้านก็ฝากทักทายฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งคลิปหน่อยนะขอขอบใจ